안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่ชาวเนติเซนเกาหลีในตอนนี้เนี่ยกำลังให้ความสนใจแล้วก็เป็นประเด็นอยู่เลยนั่นก็คือการร้อง encore นะครับของ member จาก BTS ที่มาในฐานะของศิลปินเดี่ยว คว้ารางวัลนะครับคว้าถ้วยรางวัลจากรายการ M Countdown มาได้นั่นเองนั่นก็คือ JIMIN BTS นะครับหลังจากที่ได้ถ้วยรางวัลแล้วเนี่ยก็เป็นธรรมเนียมไปเลยว่าจะต้องมีการร้อง encore เพื่อเป็นการฉลองให้กับถ้วยรางวัลที่คว้าชัยชนะมานั้นนะครับ JIMIN เนี่ยก็ขึ้นร้อง encore แบบปกติเลย หลังจากที่ประกาศว่าได้ถ้วยมานะครับก็ดีใจกล่าวขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมกับผลงานในครั้งนี้ แล้วก็มาร้อง encore แถมก็ยังเต้นสนุกสนานไปกับพี่ๆแดนเซอร์ทุกคนบนเวทีแล้วก็แฟนคลับที่อยู่ตรงหน้านะครับ แต่ว่าก็มีประเด็นเกิดขึ้นมาหลังจากที่ JIMIN เริ่มร้อง encore เสียงเนี่ยก็แบบว่าไม่ได้เหมือนกับเพลงจริงๆนะครับที่ใช้ในการแสดงหรือว่าเพลงที่เป็น audio หรือเพลงใน MV นั่นเองทำให้ชาวเนติเซนเกาหลีนั้น รู้สึกว่าทำไม JIMIN ถึงร้องเพลงเพี้ยนหรือเปล่า หรือว่าเสียงถึงไม่เหมือนกับแผ่นเสียงถึงไม่เหมือนกับเพลงที่ฟังเพลงที่ stream กันอยู่นะครับแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงทำไมค่ายถึงปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ และก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาหลังจากนั้น บางคนเนี่ยก็บอกว่าคุณเป็นนักร้องหรือเปล่าทำไมถึงปล่อยให้เสียงนั้นเพี้ยนขนาดนี้ และก็ยังมีบางคนที่บอกว่านี่คือเพลงของคุณ คุณรู้จักมันดีกว่าใคร คุณรู้จักมันที่สุดแล้ว เพราะมันคือเพลงของคุณ ดังนั้นมันไม่ควรที่จะเพี้ยนขนาดนี้ อีกหนึ่งเม้นต์ต่อไปก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่าตกใจมากๆเลยตอนที่ได้ฟังครั้งแรกไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ เพราะฉันคิดว่าเขาคือนักร้องและเขาคือนักร้องในวงที่มีคุณภาพมากๆ หวังว่าจะนำไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไป และก็ยังมีที่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ลองฟัง encore live หลังจากที่เห็นว่าชนะถ้วยรางวัลมา ฉันรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ที่การร้องออกมาเป็นแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่ามีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นในขณะทำการแสดงหรือเปล่า ยังไงก็อยากให้กลับไปปรับปรุง อีกหนึ่งเมนได้บอกว่า โอ้โห เป็นแบบนี้ไปได้ยังไง คุณจะต้องฝึกเยอะๆ คุณจะต้องตั้งใจทำให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ หวังว่าครั้งหน้าคุณจะพัฒนาให้มันดีขึ้น และก็ยังมีคอมเมนต์อีกมากมายหลากหลายคอมเมนต์เลยนะครับ บางคนเนี่ยก็คือโจมตีกันแรงโจมตีกันหนักมากๆ แต่บางคนก็มาคอมเมนต์ในเชิงติเพื่อก่อ บางคนก็บอกว่าอยากให้ฝึกเพิ่มมากขึ้น อยากให้คุมเสียงให้เสถียร และบางคนก็ยังบอกว่าอย่าไปโทษเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนเวทีก็ตามโชว์มันจบลงไปแล้ว และคิดว่านักร้องเองเนี่ยก็ได้รับ feedback มาแล้ว คราวหน้าถ้าหากยังเป็นแบบนี้อยู่ค่อยว่ากันอีกที แต่ฉันเชื่อว่าเขาน่าจะปรับปรุงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยังเป็นประเด็นที่ถือว่าชาวเนติเซนเกาหลีนั้นให้ความสนใจและออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ ในส่วนของแฟนคลับนะครับ แฟนคลับเองเนี่ยก็น้อมรับคำติชมของคนนอกด้อมดีมากๆ อันนี้เนี่ยหลายๆ คนชื่นชมมา จากที่ตามอ่านเรื่องราวนี้นะครับ หลายๆ คนก็บอกว่าแฟนคลับของ JIMIN นั้นเนี่ยน่ารักเลยทีเดียว น้อมรับคำติชม แล้วก็ไม่มีการออกมาโต้เถียง หรือว่าอวยศิลปินจนเกินเหตุเกินผลไปอะไรที่เป็นเรื่องจริงอะไรที่ควรแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาได้เนี่ยก็น้อมรับนะครับ แล้วก็ไม่มีการเถียงที่แบบข้างๆคูๆสักเท่าไหร่เลย ก็ชื่นชมแฟนคลับด้วยนะครับในจุดนี้ แต่ว่าในส่วนที่ออกมาเถียงเนี่ยก็มีเหมือนกันแต่ว่ามีน้อยมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยในโซเชียลมีเดียเหล่าแฟนคลับของ JIMIN หรือว่าอาร์มี่นั้นเนี่ยก็ได้รับคำชมไปว่าน่ารัก แล้วก็ support ศิลปินในเชิงบวกอะไรแนวๆนี้นะครับ ซึ่งถือว่าในตอนนี้เนี่ยการร้อง encore ของศิลปินเกาหลีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอดอลกรุ๊ปก็ตาม หรือว่าศิลปินเดี่ยวก็ตามต่างได้รับการจับตามองแบบว่าเป็นการเพ่งเล็งเลยของทางเนติเซนเกาหลีนะครับหากผิดพลาดนิดหน่อยเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมาได้ ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ชาวเนติเซนเกาหลีเขาให้ความสนใจกับการร้อง encore สดๆของ JIMIN กันมากๆสำหรับใครที่ได้ดูรายการหรือว่าติดตามเรื่องราวนี้อยู่นะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ได้ดู encore live ของ JIMIN แล้วมีความคิดเห็นยังไงนะครับกับการร้องมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับในคลิปนี้เราแวะมาแชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับให้ทุกคนได้ติดตามกันใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับแต่เราก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันแบบสุภาพสุภาพมีข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถมาบอกกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง